ผมอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นความสวยความแบบว่าไม่เปลี่ยนแปลงของผู้หญิงคนนี้
พี่เหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
<laughs> คนข้างหลังผมว่าพี่เจี๊ยบโสภิตนภาพามาดู
อุ๊ย สวยจริง
อ่ะถ้าผมไม่บอกว่าภาพที่เห็นตรงนี้เนี่ยคือยุคไหนของเธอ หลายคนอาจจะเข้าใจว่านี่คือภาพจากภาพยนตร์เรื่องกุมภาพันธ์ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
แป๊บหนึ่งนะ สองภาพนี้ไม่ใช่เป็นภาพปีเดียวกันเหรอ
โน จากกุมภาพันธ์ สองห้าสี่หก กุมภาพันธ์นี้ สองห้าหก ต้องบอกว่าคุณผู้ชมฮะ ความสวยของเธอไม่ส่างจริงๆ โอเคล่ะ วัยมันเปลี่ยนไปเพราะมันก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วถูกไหมฮะ แต่คุณผู้ชมลองเทียบดูสิ
นี่
ซ้ายมือคือกุมภาพันธ์ปีนู้น สี่หก
ค่ะ
นี่คือเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ สองห้าหกหก
อ๋อ กุมภาเหมือนกัน
กุมภาเหมือนกัน
ค่ะ
ยี่สิบ ปีคนเราแทบไม่เปลี่ยนเลยอะ
อุ๊ย เหมือนเดิมอะ
อาทรงผมมันไม่เหมือนเดิม แต่โครงหน้าผิวเป็นไง
ใช่แต่หน้า เหมือนเดิม
โอ้อิจฉา
ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วคุณผู้ชมเอาจริงๆนะ อันเนี้ยขออนุญาตพูด เพราะว่าเจ้าตัวอย่างพี่เจี๊ยบเองเนี่ยเขาก็ภูมิใจเขาบอกพูดไปได้เลยค่ะว่าพี่อายุ
เออเออเอาเหรอ
สี่สิบเจ็ด กะรัตแล้ว
คุณพระ
เออเขาตั้งใจเขาภูมิใจล่าสุดเพราะอะไรเรารู้เพราะว่าพี่เจี๊ยบนะเขาแวะเวียนมาสวัสดีปีใหม่วันบันเทิง
อ่า
แล้วมาในลุคใหม่ ผมบ๊อบดูสดใสกระชากวัยนี่คุณผู้ช
โอ้โห
มเป็นยังไงล่ะจากที่ดูเด็กดูแล้วเด็กเข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชม แต่เอาจริงนะพัตโตะยิ่งพัตโตะมาบอกอย่างเงี้ยว่าผ่านมา ยี่สิบเอ็ดปีเนี่ยเทียบวันเทียบปีกันไปแบบนี้
อืมอืมอืม
อยากรู้เหมือนกันว่าเขาได้เคล็ดลับความสวยแบบนี้ มีอะไรบ้างพี่เจี๊ยบเล่าหน่อยได้ไหมคะ
ถ้าไปดู ไอ จี เจี๊ยบก็จะเห็นแบบแรงบันดาลใจหลาย ๆ อย่าง ก็คือมันเกิดจากตัวเองนี่แหละที่แบบเฮ้ยไม่ได้ละอายุไม่ได้น้อยแล้ว คือเอาเอาจริง ๆ นะเจี๊ยบก็ไม่ได้อายที่จะพูดว่าตัวเองเนี่ยจะห้าสิบคือ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าก็จะหยุดอายุไว้ที่ สามสิบหก นะคะ มันแบบมันคือเมื่อก่อนเนี่ยพอเราบอกแบบสี่สิบ ห้าสิบ นี่เราจะรู้สึกว่าแบบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวนี้ก็คือ สี่สิบ เท่ากับ ยี่สิบ ห้าสิบ เท่ากับ สามสิบ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันวิวัฒนาการมันก็มันก้าวไกลอ่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับหลาย ๆ คนที่ตอนนี้อายุ ยี่สิบ สามสิบ ใช่ไหมแล้วแบบ เอ๊ะ เห็นพี่เจี๊ยบคือรีบคิดได้ก่อน รีบหาวิธีดูแลตัวเองให้ได้ก่อน รีบหาวิธีมีความสุขให้ได้ก่อน มันก็จะ happy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
โอเค คีย์หลักอยู่ตรงนี้ รีบหาวิธีการดูแลตัวเองให้ได้ก่อน
โอเค
หาวิธีการมีความสุขให้ได้ก่อน
อ่ะอันนี้สำคัญนะ
ใช่ มีความสุขจากข้างในแล้วเดี๋ยวข้างนอกมันจะเปล่งประกายหน้าเด็กออกมาเอง เด็กไหมคะ ทุก
<laughs> ก็ได้ได้อยู่คุณเชื่อ
คุณผู้ชมอยู่บ้านไม่นะ
คุณเชื่อ
ก็ไม่เด็กนะ
แหม แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ขอให้มั่นใจ
ค่ะ
อย่างพี่เจี๊ยบบอกว่าการดูแลตัวเองให้ fit and firm นั่นแปลว่าฟิตเนี่ยคือกินดีพักผ่อนดี
ใช่
firm คือออกกำลังกายอันนี้ก็สำคัญอยู่แล้ว เพียงแต่พี่เจี๊ยบเนี่ยเขาไม่ได้มีความอายที่จะต้องบอกอายุอะไรเลย
ถูกต้อง
เพราะเขาบอกว่าเขาดูแลตัวเองดี เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็เยอะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าพร้อมแล้วฮะกับเรื่องราวต่างๆ แม้จะอายุใกล้เลขห้าแล้วก็ตาม
ใช
โหชื่นช่มเนาะ
ชื่นชมนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่การมีความสุขการดูแลตัวเองมันเป็นสิ่งที่จะต้องทำอยู่แล้วนะคะ
ครับ
คุณผู้ชม